เมื่อวันก่อนครับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะครับก็ได้มีการเผยแพร่รายงาน 10 ปีคดีโกงของนักการเมืองไทยนะครับย้อนหลังไป 10 ปีนะครับการเผยแพร่เนี่ยก็เป็นการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์และ Facebook ขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันครับมีข้อมูลน่าสนใจมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีที่มีการชี้มูลความผิดของปปช.ครับแล้วก็คดีต่างๆนะครับรายละเอียดตรงนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็มีข้อสังเกตในประเด็นต่างๆอย่างไรนะครับวันนี้ทางรายการครับได้รับเกียรติจากดร.มานะนิมิตมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณนฤนาถครับ
ค่ะ อาจารย์คะ รายละเอียดของเรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างอะคะ หลังจากที่มีการพูดถึง 10 ปีคดีโกงของนักการเมืองไทยอะค่ะ
ครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเรื่องคอร์รัปชันเกิดขึ้นเยอะมากอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
หลายเรื่องก็เป็นเรื่องของข้าราชการเป็นเรื่องของนักการเมืองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของข้าราชการนักการเมืองระดับประเทศมีรัฐมนตรีเกี่ยวข้องจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
พอมาถึงในช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยประชาชนก็ถามว่าแล้วเราจะเลือกนักการเมืองที่ดีได้อย่างไรเราจะเลือกนักการเมืองที่ไม่โกงได้อย่างไรนะครับทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเลยทำการรวบรวมข้อมูล10ปีนะครับคดีโกงของนักการเมืองโดยรวบรวมจากสื่อมวลชนข่าวที่ปรากฏข่าวนะครับว่าปปช.เคยชี้มูลความผิดใครมาบ้างคดีอะไรศาลคอร์รัปชันตัดสินคดีอะไรศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองเนี่ยเคยตัดสินเรื่องอะไรมาบ้างแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้มานำเสนอต่อประชาชนครับ
ค่ะ
ครับ รายละเอียดเรื่องของ การโกงนี่มีกี่คดีนะครับแล้วมีจุดสังเกตจุดไหนบ้างครับที่เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับท่านครับ
ครับตั้งแต่ปี 55 ถึงปัจจุบันเนี่ยนะเรารวบรวมได้ทั้งหมด 61 คดีมีนักการเมืองระดับประเทศเกี่ยวข้อง 68 คน
ครับ
นะครับ คำว่านักการเมืองระดับประเทศเนี่ยหมายถึงสส สว สนช และก็คนที่เป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
จะเป็นคนที่มาจากการแต่งตั้งหรือมาจากการเลือกตั้งก็แล้วแต่นะครับ คดีที่รวบรวมได้อันดับหนึ่งเลยคือคดีการโกงเลือกตั้ง 25 คดี
ค่ะ
อันดับสองยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ 9 คดี โกงจัดซื้อจัดจ้างและฮั้วประมูล 8 คดี เอื้อประโยชน์ให้ตัวเองและพวกพ้องที่เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับ 8 คดี ประพฤติมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ 3 คดี แทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับปลัด ข้าราชการระดับ 41 นะครับแล้วก็ระดับ 40 เนี่ย 2 คดี คดีร่ำรวยผิดปกติ2คดีคดีบุกรุกที่ดินหลวง2คดีคดีเรียกรับสินบน1คดีและคดีเครื่องราชอิสริยาภรณ์1คดีครับ
อืมครับเอ๊ะคดีต่างๆเหล่านี้คือปปชชี้มูลความผิดและคดีถึงที่สุดหรือยังฮะศาลตัดสินหรือยังครับ
ครับบางส่วนสิ้นสุดแล้วบางส่วนยังไม่สิ้นสุดนะครับ
ครับ
แต่ว่ามีการชี้มูลความผิดหรือมีการตัดสินออกมาแล้วอาจจะเป็นศาลชั้นต้นหรือศาลฎีกาแล้วก็ตามครับ
ครับอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเอ๊ะแล้วเรื่องของ คดีเกี่ยวกับนักการเมืองข้อหาร่ำรวยผิดปกตินี่เป็นยังไงครับมีใน list นี้ไหมฮะหรือว่ามีการพูดถึงกันบ้างไหมฮะ
มีครับขอบคุณมากเลยที่ตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่า คดี ฉ้อโกงการทุจริตของนักการเมืองเนี่ยมีมากมายเอาเฉพาะ คดีเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างฮั้วประมูลเนี่ย
ครับ
ความเสียหายของรัฐนะครับรวมกัน 52,000 ล้านบาท ไอ้พวกนี้ก็ส่งผลเสียหายส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากนะครับไม่ใช่แค่งบประมาณแผ่นดินอย่างเดียว แต่มันยังทำให้ประชาชนเดือดร้อนในเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องความปลอดภัยในชีวิตเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นพิษราคาพืชผลการเกษตรแปรปรวนมีปัญหาและตกต่ำนะครับแต่ พวกเขาร่ำรวยกอบโกยเงินทองไปมากคดี ร่ำรวยผิดปกติที่มีการชี้มูลความผิดหรือขึ้นศาลเนี่ยมีเพียงแค่2คดีครับ
ครับ
ซึ่งมันน้อยเกินไปตรงนี้เป็นข้อสังเกตเลยว่ามันน้อยเกินไปขณะที่บ้านเมืองเสียหายมากมายขนาดนี้นะครับ หลายๆคดีเนี่ย สร้างความเสียหายให้ประเทศมากอย่างกรณีคดีโรงพักนะครับสร้างโรงพักทั่วประเทศหรือสร้างแฟลตตำรวจทั่วประเทศ2คดีนี้เป็นโครงการต่อเนื่องกันนะครับรวมกันมูลค่าประมาณ 9,000 ล้านบาท แต่คดีพวกนี้นักการเมืองก็หลุดไปเพราะฉะนั้นเราคงต้องมาดูนะว่าปปช.มีแนวทางยังไงในการเมื่อจับคนโกงได้แล้วมีการตรวจสอบทรัพย์สินย้อนหลังไหมมีการตรวจสอบการเสียภาษีว่ามันเหมาะสมกับชีวิตความเป็นอยู่กับรายได้ของเขาจริงหรือเปล่าซึ่งจะนำมาสู่คดีร่ำรวยผิดปกติได้ครับ
อืมครับมีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันบอกว่าปี64เนี่ยไม่มีคดีที่ปปชชี้มูลความผิดเลยนะฮะนักการเมืองเนี่ย
อืม
ครับครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแต่เราก็ยังไม่รู้ในทางเทคนิคของปปช.ว่าเป็นอย่างไรครับ
ครับ อ๋อครับ
ที่เราเห็นก็คือมีการแจ้งข้อหา มีการแจ้งข้อหาเท่านั้นเองเพื่อให้ผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยมาให้ข้อมูลหรือนำหลักฐานมาชี้แจงนะครับยังไม่ถึงขั้นของการชี้มูลความผิดครับ
อืมครับ
อย่างคดีล่าสุดที่ ที่เราเห็นกันนะครับก็คือเรื่องการทุจริต ซื้อเครื่องบินของการบินไทยมูลค่านับแสนล้านบาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมา 20 ปีแล้วอ่ะ เพิ่งมาแจ้งข้อกล่าวหากันแล้วไม่รู้ว่าจะมีการชี้มูลความผิดไหมและถ้ามีการชี้มูลความผิดจะต้องใช้เวลาไปอีกกี่ปีกี่สิบปีมันถึงจะสิ้นสุดคดีนี้ครับ
ครับอาจารย์มองว่าการดำเนินคดีอะไรต่างๆของเกี่ยวกับคดีคอร์รัปชันนี่ทุกวันนี้คือการดำเนินการเนี่ยยังเชื่องช้าเหมือนเดิมหรือว่ามีการพัฒนาการที่ไวมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วช้าช้าเหมือนเดิมยิ่งถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับนักการเมืองเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลเนี่ยจะช้ามากนะครับ
อืม
ค่ะ
ในการรวบรวมข้อมูลครั้งนี้เราพบว่า ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆเนี่ยใช้เวลากันเป็น10
ครับ
ปี10 กว่า20 ปีนะครับคดีบางคดีอย่างคดีเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยนะครับใช้เวลา30 ปีถึงจะสิ้นสุดการดำเนินคดีนะครับแต่โดยรวมๆนะถ้าเป็นคดีไม่ใหญ่นะครับถือว่าเร็วขึ้นปปช.เนี่ยสามารถจบเรื่องได้ภายใน2 ปีหรือ3 ปี นะครับอัยการก็ใช้เวลาเร็วขึ้นศาลคอร์รัปชันทำงานมีประสิทธิภาพสูงมากใช้เวลาปีเดียวก็จบแล้วในชั้นต้นนะครับแต่พวกนี้มันจะดีมันจะเร็วเฉพาะคดีเล็กๆคดีที่ไม่ซับซ้อนซึ่งมันทำให้ประชาชนเนี่ยข้องใจมากว่าอ้าวแล้วทำไมพอเป็นเรื่องของนักการเมืองใหญ่เรื่องของผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันถึงล่าช้าเป็นการเล่นพรรคเล่นพวกกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องกลายเป็นคำถามต้องตอบกันอีกมากครับ
อืมครับ เอ๊ะอาจารย์มองว่าพัฒนาการเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกวันนี้เป็นยังไงครับ
เราประเทศไทยเนี่ยมีพัฒนาการดีขึ้นนะในทางด้านการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ
ครับ
มีเครื่องไม้เครื่องมือมีกฎหมายเราพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือความตื่นตัวของประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ความตื่นตัวของข้าราชการรุ่นใหม่นะครับทุกวันนี้เราได้พบข้าราชการจำนวนมากเลยที่พยายามมากจะทำงานให้สำเร็จและทำงานให้โปร่งใสทำอย่างตรงไปตรงมาเราพบเห็นสิ่งเหล่านี้มากครับแต่ก็อย่างว่านะครับเหมือนกับที่เป็นข่าวกรณีของกรมอุทยานแห่งชาตินี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังเจอว่ามีข้าราชการหลายกลุ่มหลายพวกที่เขาซื้อขายตำแหน่งวิ่งเต้นกันยังทำการรีดไถลูกน้อง นะครับขูดรีดงบประมาณโครงการต่างๆเข้าพกเข้าห่อของตัวเองรวมทั้งน่าจะมีการส่งสวยให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงด้วยครับ
อืมครับ นี่เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับพูดถึงความเสียหายเนี่ยจากคอร์รัปชันเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับ
เราเสียหายเยอะมาก เหมือนกับที่นักวิชาการรวบรวมและข้อมูลแล้วก็เปิดเผยออกมานะครับว่าในช่วงหลังๆเนี่ยคอร์รัปชันทางการเมืองคอร์รัปชันเชิงนโยบายนะครับมันสูงมาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยพวกเมกะโปรเจกต์โครงการลงทุนเป็น
อืม
หลายพันล้านหลายหมื่นล้านเนี่ย มันจะมีข่าวอื้อฉาวมีเรื่องที่ ตั้งข้อกังขามากว่าการประมูล การให้สัมปทานหรือไอโครงการร่วม PPP เนี่ยมันโปร่งใสจริงหรือเปล่ามันมีตุกติกจริงหรือเปล่าทำไมคนพูดคนท้วงไม่ยอมแก้ไขทำไมบอกให้เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสกลับไม่ยอมเปิดเผยแล้วก็อ้างว่า มันเป็นความลับทางการค้าบ้างเป็นเรื่องของความมั่นคงบ้าง นะครับเป็นเรื่องของการลงทุนบ้างไอ้สิ่งเหล่านี้มันยิ่งทำให้บ้านเมืองเสียหายมากขึ้น อย่าลืมนะครับหลายหลายโครงการเนี่ยโกงกันทั่วประเทศทั้งที่ อาจจะเป็นคนอาจจะมองว่าเป็นตัวเลขไม่สูงอย่างเช่นการซื้อเสาไฟกินรีอย่างเงี้ย
อืม
หรือโครงการที่ซื้อพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับสร้างสนามกีฬาสร้างศูนย์โอท็อปสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วประเทศครับที่หนึ่งอาจจะไม่กี่ล้านไม่กี่สิบล้านแต่โครงการจำนวนมากๆรวมกันแล้วมันก็มหาศาลนะมันเป็นเรื่องสูญเปล่าแล้วก็มันเป็นการบ่อนทำลายความศรัทธาของประชาชนต่อรัฐบาลต่อหน่วยงานของรัฐครับอันนี้สำคัญยิ่งกว่าครับ
ครับ มีผู้ฟังสอบถามกันเข้ามาครับคุณวัฒสมิทธถามว่าบรรทัดฐานในการชี้มูลความผิดอะไรต่างๆพวกเนี้ยเขามีหลักเกณฑ์หรือมีมาตรฐานไหมอาจารย์
โอ้แน่นอนครับต้องมีครับปปช.เขาก็จะมีมาตรฐานของเขานะว่ามันจะเข้าข้อกฎหมายอย่างไรนะครับมีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่ว่าเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยครับ มันจะเป็นเรื่องที่ยาก ยากมากในการชี้มูลความผิดนะครับเพราะ คนโกงอ่ะ เวลาเขาจะโกงนะครับมันเป็นการแอบกินในที่ลับ ทำกันเงียบๆสมรู้ร่วมคิดกันหรือบางกรณีก็เป็นเรื่องของการสมประโยชน์กันอย่างเช่น การฮั้วประมูลนะครับหรือ การออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างลุกล้ำที่สาธารณะอนุญาตให้ก่อสร้างแบบผิดกฎหมายผิดไปจากแบบนะครับสิ่งเหล่านี้มันสมรู้ร่วมคิดกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะแอบกินครับ การที่จะไปหาหลักฐานมันเลยทำได้ยากเราจะเห็นนะครับว่าอย่างกรณีกรมอุทยานเนี่ยต้องขออ้างอิงยกตัวอย่างกรณีนี้บ่อย เวลาเขาจ่ายเงินจ่ายทองเขาก็จ่ายกันเป็นเงินสดใส่ถุงใส่กล่องใส่กระเช้าของขวัญกันไปเพราะฉะนั้นหลักฐานมันหายากครับนอกจากเราจะได้คนในหรือประชาชนที่รู้เห็นจริงๆนักธุรกิจนะครับที่เสียประโยชน์ช่วยกันเปิดโปงแล้วให้เบาะแสมาอย่างนี้ทางปปช.สตง.หน่วยงานปปท.ก็จะทำงานง่ายมากขึ้นครับ
ครับ ครับในฐานะเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ ท่านคิดว่ามุมการทำงานของหน่วยงานเราต่อไปเราจะมีการทำงานเชิงรุกยังไงบ้างฮะ
ถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับสิ่งเราได้เห็นนะว่า อย่างปปช.อย่างหรือสตง.ก็ตามนะครับเขาจะมีทั้งคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งคัดสรรมาแล้วก็ข้าราชการประจำสิ่งที่เราเห็นเนี่ยข้าราชการประจำของหน่วยงานต่างๆพวกนี้นะมีความมุ่งมั่นมีความพยายามความตั้งใจมากขึ้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นจริงๆแต่ว่าในระดับคณะกรรมการของหน่วยงานต่างๆเนี่ย ประชาชนก็ยังสงสัยนะว่าพวกท่านเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วใช้อำนาจใช้การตัดสินใจเนี่ย ตรงไปตรงมาเพื่อผลประโยชน์ของแผ่นดินจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องพิสูจน์จากผลงานนะครับแต่หน่วยงานเหล่านี้มีการทำงานในเชิงรุกมากขึ้น นะครับในภาคเอกชนเนี่ยเราก็เห็นการตื่นตัวของภาคเอกชนที่มีการรวมตัวร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานเพื่อแก้ไขปัญหามากขึ้นภาคเอกชนก็มีการรณรงค์กันที่จะทำธุรกิจอย่างโปร่งใสมากขึ้นพวกสิ่งเหล่านี้เป็นความหวังของบ้านเรานะครับแต่สิ่งที่ต้องทำให้ได้ครับคุณณรงค์ฤทธิ์คุณสุรินาถครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าภาครัฐน่ะ อย่าเป็นตัวถ่วงของสังคมทำอะไรก็ให้มันเปิดเผยอย่างโปร่งใสจริงๆอย่าเอาแต่พูด แล้วไอ้ระบบพวกพ้องอ่ะเห็นแก่หน้าพรรคพวกเห็นแก่หน้าเจ้านายอ่ะเลิกเสียทีหนึ่ง นะครับคอร์รัปชันมันถึงจะลดลงได้จริงๆครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดร.มานะนิมิตมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ